สามสามสองขึ้นมาขึ้นมาขึ้นได้หรือไม่ได้ขึ้นได้หรือไม่ได้ขึ้นไปแล้วโอ้โห ไม่ธรรมดาเลยทีเดียวนะครับสำหรับเบอร์สามสิบสามมาลุ้นกันน่าดูนะครับตอนนี้เบอร์ยี่สิบห้าลงไป แต่ยังไม่ขึ้นมานะครับ รู้สึกว่าจะต่อให้เบอร์สามสิบสามก่อนหรือเปล่านะฮะ ยี่สิบห้าบอกไม่เป็นไรช้าแต่ชัวร์ เบอร์สามสิบสามบอกว่า น้ำขึ้นให้รีบตักนี่นะครับช้าช้าได้ปลาเล่มงามนะครับน้ำขึ้นให้รีบตักว่ายังไงกัน ว่ากันอย่างไรเลยครับตอนนี้ สัญญาณอยู่นะครับตอนนี้เบอร์สามสิบสามไม่ฟังเสียงนะครับ ว่าแล้วลงจากเนินสะบัดสวรรค์มาได้แล้วนะครับสำหรับเบอร์สามสิบสามระวังนะครับระวังนะครับทั้งสองข้างทางนะครับพ่อแม่พี่น้องจ๋า พ่อแม่พี่น้องจ๋ายินดีต้อนรับด้วยยินดีต้อนรับสำหรับเบอร์สามสิบสามที่กำลังจะนำรถเข้าสู่เส้นชัยขณะนี้ขณะนี้ขณะนี้เบอร์สามสิบสามเบอร์สามสิบสามเข้าเส้นชัย ห้าหรือเบอร์หกสองเบอร์สามสิบห้าเบอร์สามสิบห้าเสียงคำรามอยู่หรือเปล่าอย่าขึ้นได้เลยไม่ได้ขึ้นได้ ขึ้นไปแล้ว ขอเสียงปรบมือให้กับเบอร์ยี่สิบห้าด้วย ขอบพระคุณมากอย่างสูงครับครับ ผมบอกแล้วคู่ต่อไปนี่นะครับ คู่ต่อไปนะครับ ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับขอให้ท่านออกห่างจากเส้นกันสักนิดหนึ่งนะครับเดี๋ยว รถที่ ลงจากเนินมาแล้วนะครับ จะแล่นมาด้วยความเร็วสูงมากนะครับเพื่อเป็นการทำเวลานะครับตอนนี้มาแล้วครับมาแล้วครับเบอร์ยี่สิบห้าเบอร์ยี่สิบห้ามาด้วยความรวดเร็วระวังด้วยระวังด้วยระวังด้วยคนดูช่วยระวังตัวเองกันสักนิดหนึ่งชีวิตและทรัพย์สินของตัวเองนะครับตัวนี้เบอร์ยี่สิบห้าเบอร์ยี่สิบห้าเข้าเส้นชัยมาแล้ว โอ้โห ไปตั้งแต่เมื่อไหร่แต่ไปผมยังไม่ได้ดูเลยขณะนี้เบอร์ยี่สิบเจ็ดนำอยู่ เบอร์ยี่สิบเจ็ดน้องรักนำเข้าไปแล้วระหว่างเบอร์ยี่สิบเจ็ดและเบอร์ยี่สิบสามโอ้ ไม่ธรรมดาเลยนะครับทีเดียวนะครับสำหรับน้องปักนะครับควบคุมและบังคับรถเบอร์ยี่สิบเจ็ดนะครับในรุ่น Super Open ในรอบนี้นะครับช่วงนี้ navigator นะครับกำลัง ลากสลิงนะครับเข้าไปณจุดยึดนะครับ ยึดสลิงเรียบร้อยแล้วจะได้ทำการ winch นะครับหลังจากที่ winch ขึ้นมาแล้วก็จะต้องไปค้างอยู่บนเนินนะครับในช่วงนี้ โอ้โห นี่นะครับดูนะครับความมันนะครับสำหรับขาวเบอร์ยี่สิบสามเบอร์ยี่สิบสามลงไปแล้วไอ้นวุฒิลงไปแล้วน้องปักตามลงไปเลยทีเดียวสำหรับเบอร์ยี่สิบเจ็ด ลงไปจมอยู่ในบ่อคู่กันนะครับแต่ช่วงนี้โอ้โห นี่นะครับโคตรมันฮาจริงๆนะครับสำหรับสนามนี้วัดท่านางเลิงนะครับพบกันได้ทุกทุกปีนะครับในช่วงเดือนธันวาคมนี้นะครับเอาละครับเอาละครับว่ายังไงครับท่านผู้ชมครับน้องปักขึ้นมาแล้ว ขอเสียงตบมือให้กับเบอร์ยี่สิบเจ็ดด้วย โอ้โหไม่ธรรมดาเลยทีเดียวนะครับสำหรับเบอร์ยี่สิบเจ็ดนะครับคุณนาวรนะครับใจเอื้อนะครับหรือว่าน้องปลั๊กนะครับกลุ่มพัทยาคลับนะครับแหมอายุเพียงเจ็ดขวบนะครับเจ็ดขวบมาแล้วนะครับ เอาละครับเบอร์ยี่สิบสามว่าไงเบอร์ยี่สิบสามเบอร์ยี่สิบสามใจเย็นๆเบอร์ยี่สิบสามค่อยๆขึ้นมาค่อยๆขึ้นมาครับตรงนี้กำลัง
พี่น้องระวังนะครับระวังความปลอดภัยนะครับ
ลากลงมา มาแล้ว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 เบอร์ยี่สิบเจ็ดเบอร์ยี่สิบเจ็ดเบอร์ยี่สิบเจ็ดเข้าจุดเส้นชัยเข้าจุดเส้นชัยแล้วเดี๋ยวจะต้องลงไปกดจุดเวลากดไปจุดเวลาโอ้โห
ว่า
โอ้โห ขอเสียงปรบมืออีกสักครั้งหนึ่งให้กับเบอร์ยี่สิบเจ็ดครับ ตบมือเสร็จแล้วตบมือเสร็จแล้วหันไปดูเบอร์ยี่สิบสามด้วยเบอร์ยี่สิบสามยังไม่ขึ้นช่วงนี้เบอร์ยี่สิบสามยังค้างอยู่ที่เนินนะครับ ยังไม่ขึ้นมานะครับสำหรับเบอร์ยี่สิบสามนะครับยัง ต่ออยู่ปากเนินนะครับช่วงนี้ยังไม่ขึ้น นะครับ ไม่ธรรมดานะครับสำหรับเบอร์ยี่สิบเจ็ดนะครับนำรถเข้าเส้นชัยกดจุดเวลาไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับเบอร์ยี่สิบเจ็ดเบอร์ยี่สิบเจ็ด ยังคงใช้ทักษะฝีมือและก็ความแรงของเครื่องยนต์นะครับในการที่จะไต่ขึ้นมาจากบ่อนะครับ นะครับท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับช่วยส่งแรงใจแรงเชียร์นะครับเพื่อเป็นเกียรติให้กับ นักแข่งทั้งสองทีมด้วยนะครับเป็นกำลังใจ นะครับการแข่งขันนะครับการแข่งขันกีฬาทุกประเภททุกชนิดนะครับสิ่งที่สำคัญที่สุดนั่นก็คือ แรงใจแรงเชียร์จากท่านผู้ชมนะครับแล้วก็คนดูนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับในช่วงนี้ เบอร์ยี่สิบสาม ยังคง พยายามนะครับ พยายามขึ้น นะครับจาก บ่อนะครับ เอาคันต่อไปนะครับ คุณภาสกรเบอร์ศูนย์เจ็ดภาสกรศูนย์เจ็ด
เอาเบอร์ยี่สิบสามขึ้นมาได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วกำลังจะ เล่นไปต่อนะครับในช่วงนี้นะครับ การเล่นอยู่ภายในเวลาที่กำหนดนะครับระมัดระวังตัวเองสักนิดนึงนะครับระมัดระวังตัวเองสักนิดนึงนะครับสำหรับท่านผู้ชมนะครับมาแล้วครับสำหรับเบอร์ยี่สิบสาม เข้าเส้นชัยไปเป็นลำดับที่สอง ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับเบอร์ยี่สิบสามอีกสักครั้งหนึ่งด้วย ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลยทีเดียว ออกไปเลย เบอร์ศูนย์เจ็ดเบอร์ศูนย์เจ็ดแข่งกับใคร ไม่มีใครแข่งด้วย แต่ก็ไม่เป็นไรครับแข่งกับตัวเองนะครับทำเวลาให้ได้น้อยที่สุดครับท่านผู้มีเกียรติทุกท่านครับส่งแรงใจแรงเชียร์ให้กับเบอร์ศูนย์เจ็ดด้วยนะครับภาสกรสง่าโคจกรนะครับรถที่ใช้เป็นโตโยต้านะครับเครื่องยนต์นิสสันคิวดี นะครับเกียร์ของเซิร์ฟโอ้โหยังกันน่าดูเลยนะครับในช่วงนี้นะครับจากกลุ่ม เอ็น บี ครับส่งเข้าประกวดนะครับในช่วงนี้สำหรับเบอร์เจ็ด สีเขียวขนมชั้น เอาละครับ ไม่มีใครแข่งไม่มีใครแข่งด้วยบอกว่าไม่เป็นไรฉันก็แข่งกับตัวเองเพื่อทำเวลาให้ได้นะครับในช่วงนี้เบอร์ศูนย์เจ็ด เอาละครับ จอดจอที่ปากบ่อเพื่อจะทำการ วินนะครับหรือทำการดึง เพราะว่าเส้นทางการแข่งขันนั้น บอกว่าบังคับจะต้องให้ลงบ่อนะครับท่านผู้เกียรติทุกท่านนะครับ
มาต้องมาต้องทิ้งไป เร็วไม่ต้องปล่อยตั้มไม่ต้องปล่อยวิ่งแล้ว ไม่ต้องปล่อยแล้ว
เอาแล้วครับลงไปแล้วตอนนี้เบอร์ศูนย์เจ็ดลงไปแล้วโอ้โห ลงไป ลงไปอย่างรวดเร็วครับ ดูสิครับลงรวดเร็วแล้วขึ้นจะรวดเร็วไหม
เอาพิยศ
ครับ
Super Open สลับลายสามสิบเก้า
Super Open
คุณพลอยกับหกสิบคุณศักดา
ขอเชิญนะครับ
เอาเลยครับรถ
เบอร์สามสิบเก้าคุณพลอยและเบอร์หกสิบคุณศักดานะครับขอเชิญเลยทีเดียวนะครับ
เอาศักดาเบอร์หกสิบกับน้องคุณพลอยเบอร์สามสิบเก้านะครับจุดสตาร์ทเลยครับ
ครับขอเชิญเลยนะครับ สลับลาย Super Open เบอร์สามสิบเก้าและเบอร์หกสิบขอเชิญที่จุดสตาร์ทณเวลานี้ นะครับสำหรับคู่ต่อไปนะครับจะเป็นการภาพสลับลายนะครับในรุ่น Super Open ระหว่างเบอร์สามสิบเก้าและเบอร์หกสิบ สามสิบเก้าคุณพลอยและตรงนี้ขอขอบคุณนะครับสปอนเซอร์และก็ผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการนะครับในการแข่งขันออฟโรดการกุศลในครั้งนี้แล้วก็ที่สำคัญที่สุดนะครับทุกแรงใจแรงเชียร์นะครับพ่อแม่พี่น้องนะครับชาวท่านางเริงนะครับที่ยังเป็นกำลังใจนะครับและยังส่งแรงใจแรงเชียร์กันนะครับยังไม่หนีไปไหนนะครับแล้วก็ขอขอบพระคุณนะครับทุกทีมนะครับนักแข่งนะครับทุกคนทุกทีมนะครับที่ได้ร่วมการแข่งขันนะครับออฟโรดการกุศลในครั้งนี้นะครับก็ขอขอบพระคุณนะครับนะครับ จะขึ้นจากบ่อได้หรือไม่ เบอร์ศูนย์เจ็ดในช่วงนี้นะครับ ช่วงนี้ช่างภาพสื่อมวลชนนะครับได้ทำการบันทึกภาพและบันทึกเทปโทรทัศน์ไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับ เพื่อที่จะทำการออกอากาศต่อไปนะครับ ขอขอบพระคุณด้วยนะครับสำหรับช่างภาพสื่อมวลชนนะครับขอขอบพระคุณนะครับ
ปล่อยปล่อยพอ
โอ้ มาแล้ว ออกมาแล้วสำหรับเบอร์สามสิบเก้าแล้วยังไม่หมดเลยยังไม่มีอยู่ตอนนี้ถึงแม้ว่าพาทิตย์จะตกหกสิบไปแล้วตอนนี้นะครับยังไล่ยิงกันอยู่ไล่ยิงกันอยู่สำหรับเบอร์สามสิบเก้าเบอร์สามสิบเก้าจะไล่บนไล่เบียดไล่มีเบอร์หกสิบยังไงก็แล้วแต่ก็ต้องไปจุดจ่อรอที่ปากบ่อพิศวง
โอ้โห ใจแทบขาดนะพี่นะ ใจแทบขาดนะครับสำหรับเบอร์หกสิบนะครับคุณศักดานนครนะครับจากบางรายนกเอ็นบีเคลซี่นะครับ
และเบอร์สามสิบเก้า นะครับคุณ ลอยมีผลนะครับจากกลุ่มพลอยสยาม ฟาร์มจังเกิลนะครับ นะครับสำหรับเบอร์สามสิบเก้านะครับออกก่อนออกหลังจากจุดสตาร์ทนั้นไม่สำคัญเลยทีเดียวนะครับแต่ช่วงนี้จุดที่สำคัญที่สุดก็คือจุดที่จะต้องมาจ่อปากบ่อเพื่อรอการฟื้นเกมนะครับว่าใครจะดำเนินการแล้วเสร็จสิ้นไป ช่วงนี้ อะไรลงไปแล้ว ไม่ติดมือในช่วงนี้ไล่ตามไปติดเลยทีเดียวไล่ตามไปติดทั้งสองเบอร์ทั้งสองเบอร์อยู่ ที่ว่าเบอร์ไหนขึ้นมาแล้วเบอร์ไหนขึ้นมาช่วยปรบมือให้กับเบอร์หกสิบด้วย ขอบพระคุณมากเลยทีเดียวเบอร์หกสิบลงก่อนขึ้นก่อนนะครับเบอร์สามสิบเก้าบอกไม่เป็นไรไม่เป็นไรท่านลงก่อนขึ้นก่อนเดี๋ยวฉันลงที่หลังขึ้นที่หลังก็ได้ไม่เป็นไรช้าแต่ชัวร์ช้าแต่ชัวร์ไว้ก่อนนะครับในช่วงนี้รถทั้งสองคันรถทั้งสองคันไม่มีใครยอมใครเลยทีเดียว วางแผนกันมาจากบ้านอย่างน่าดูแล้วก็ว่าแล้วก็ออกต่อไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วเอาว่ายังไงละเบอร์สามสิบเก้า สามสิบเก้ามาหรือยังมองไม่เห็น เอาอย่าลืมนะครับยังตกค้างอยู่ในบ่ออีกหนึ่งคันนะครับสำหรับเบอร์สามสิบเก้า โอ้โหช่วงนี้ ยังคงอยู่นะครับ ครบถ้วนกันเลยทีเดียวนะครับ ผู้ชมคนดูยังให้แรงใจส่งแรงเชียร์กันทีเดียวกรรมการผู้ทรงเกียรตินะครับช่วยเช็คเวลาด้วยนะครับช่วงนี้ว่าเป็นอย่างไรกันบ้างแล้วช่วงนี้นะครับขออนุญาตทีมงานเปิดบทเพลงเพราะๆสักครึ่งบทเพลงนะฮะ
ตามนะครับ ในสนาม กำลังลากจูงนะครับ
กำลังร่างจูงเบอร์สามสิบเก้านะครับ ช่วงนี้สนามพร้อมนะครับ คนดูพร้อมทีมพร้อมนักแข่งพร้อมกรรมการผู้ทรงเกียรติณจุดปล่อยตัวพร้อม ออกไปแล้ว เบอร์สามบอกว่าสนามนี้ ถือว่าเป็นสนามที่เห็นอีกสนามหนึ่งนะครับแต่เบอร์สามสิบสามสมนึกคอมมีบอกไม่มีมีปัญหา นะครับในช่วงนี้นะครับ ทุกท่านนะครับ ยังคงให้กำลังใจ นะครับส่งแรงใจแรงเชียร์ นะครับไปยังเบอร์สามสิบสามนะครับจากกลุ่ม เอ็น ดี หรือว่ากลุ่มหนองบัวนะครับช่วงนี้ นะครับช่างภาพสื่อมวลชนนะครับช่วยทำการบันทึกภาพทุกจุดทุกมุมนะครับเพื่อเป็นสักขีพยานนะครับ
เว้นเว้นเว้น
ออกกำลังกายช่วงนี้นะครับเป็นที่สนุกสนานน่าดูเลยครับ
ลายใครวะ ไอ้ห่าเอ้ย จอดขวางหน้าเขาเว้ย นี่แหละเร็วผมจอดขวางหน้าเขาวะ
ช่วงนี้เบอร์สามสิบสามนะครับ ชะเง้อหัวขึ้นมาจากบ่อแล้ว นะครับช่วงนี้ ส่งแรงใจแรงเชียร์ลุ้นกันนะครับ ว่าจะสามารถขึ้นมาได้ภายในเวลาหรือไม่ เอาละครับงานทำหน้าที่สัมพันธ์กันนะครับทั้งนักขับและ navigator นะครับ ต้องเป็นคน ดึงสลิงนะครับและให้สัญญาณนะครับกับ นะครับนักแข่งนะครับ คณะกรรมการทีมงานเทคนิคนะครับช่วยดูด้วยว่าซ่อมให้กันด้วยหรือเปล่านะครับ อ๋อคงจะไม่ซ่อมแล้วนะครับ กำลังใช้ความพยายามอยู่นะครับในช่วงนี้เบอร์สามสิบสามนะครับ อ้าวขึ้นมาได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับเบอร์สามสิบสามขอเสียงปรบมือดังๆให้ด้วยโอ้โหใช้ความพยายาม อยู่สักพักหนึ่งเลยทีเดียวนะครับสำหรับเบอร์สามสิบสามนะครับจากกลุ่มน้องบัวนะครับ ด้วยพละกำลังของเครื่องยนต์นะครับแล้วก็ทักษะของนักแข่งนะครับแล้วก็ นะครับทีมเวิร์กนะครับ เอาละครับ ยังคงอยู่ภายในเวลาที่กำหนดใช่ไหมกรรมการ ยังอยู่ภายในเวลาดำเนินการแข่งขันต่อไปทันทีระวังนะครับท่านผู้มีเกียรติที่อยู่ข้างสนามนะครับรถกำลังเล่นมาหาท่านแล้วนะครับในช่วงนี้เบอร์สามสิบสามนะครับหลังจากหลุดขึ้นมาจากปากบ่อได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับในตรงนี้เบอร์สามสิบสามนะครับเบอร์สามสิบสามไล่เข้ามาใกล้เข้ามาที่จะถึงจุดเส้นชัยนะครับในช่วงนี้ นะครับมาดูความรวดเร็วครับในช่วงนี้นะครับรถเร็วนะครับรถแรงด้วยนะครับต้องระมัดระวังสักนิดนึงนะครับ เข้าเส้นชัยไป ตรงนี้สนามพร้อมแล้วนะครับ เราสัญญาณการปล่อยตัวจากคณะกรรมการผู้ทรงเกียรติออกไปแล้วเบอร์สลับลูกสลับลายกันเลยทีเดียวสลับทางปักกับเบอร์ยี่สิบเจ็ดเบอร์ยี่สิบเจ็ดไม่ยอมเหมือนเดิมเลยทีเดียวนะครับไล่บทไล่เบียดไล่บี้ด้วยเบอร์ยี่สิบสามเศรษฐวุฒิเศรษฐวุฒิบอกงวดนี้จะไม่ยอมรับรักสู้สู้กับเบอร์ยี่สิบสามเศรษฐวุฒิและเบอร์ยี่สิบเจ็ดน้องปลั๊กตรงนี้ ลงไปจ่อ อยู่ ปากหลุม ลงไปจ่ออยู่ที่ปากหลุมระหว่างเบอร์ยี่สิบสองกับเบอร์ยี่สิบเจ็ดไม่มีใครยอมใครเลยจริงๆทีเดียวนะครับในช่วงนี้เราจะมาดูกันว่าทีมงานของใครว่าจะ work กว่ากันนะครับในระหว่างเบอร์ยี่สิบสามและเบอร์ยี่สิบเจ็ดนะครับทั้งสองทีมนี้นะครับ การสลับร่องสลับลายในรุ่น Super Open เราจะมาดูกันว่า